สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ วันนี้ บูคุณบูมเขาไม่มานะครับ ผมเลยเล่นคนเดียวมา โอ้ยกดผิดแป๊บนะครับ อืม กดผิดมา โอเค โอ้กระตุก นี่ผมเปลี่ยนเป็นไม้ให้หมดแล้วนะครับ อืม เดี๋ยว ก็จะมาแจกแมปนะ รอให้ผมมีอยู่ไลค์ รอให้ผมรอให้คนกดคลิปเยอะๆก่อนนะครับ อืมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ อืม สอนแจกแมปนะครับ ถ้าแจกแมปไปแล้วนะครับ ใครก็ก็มาช่วยต่อเติมบ้านผมหน่อยนะครับ ตอน ผมไม่อยู่นะครับ อืม เดี๋ยวผมก็จะเข้า เดี๋ยวผมก็จะเข้ามาแบบนี้ นะครับ บางทีทุกคนก็จะเห็นอาจเห็นผมนะครับ เก็บเหล็กก่อนนะครับ บางคนก็ไม่เห็นผมนะครับ อืม แบตจะหมดโทษทีนะครับ ไม้อะไม้นะคะ ไม้อะไม้ไม้ ไม้นะคะ เอ้ยเดี๋ยวครับไม่ใช่นะคะ อืม ลงยากจังเลยนะครับ อืม ดูอันนี้โอเค เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้เราเอาไว้ตรงนี้ก่อน อืม อืมแล้ววันนี้ก็พรุ่งนี้เหรอครับ ให้วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับผมก็จะมาแจกแมป นะครับ อืม นอนก่อนนะครับ อืม ช่วยมาต่อเติมบ้านด้วยนะครับ อืม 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 เอาไปตรงไหนดี อืม ตรงนี้เจอ ไป ทำนา ข้าวยังไม่เสร็จ อืม ตรงไหนดี นี่อันนี้ก็ที่ผมต่อขึ้นไปนะครับหาคุณบูมนะครับ เออเจอเจอ โอเคคุณบูมเรียบร้อยแล้ว ใครโง่ลงไปอย่างนี้ก็ เฮชอ อ้าวแล้วคนจะลงมาทำไมเนี่ยครับ โอเค อืม ในตัวผมยังไม่มีอะไรเลย โอเค เฮ้ยไม่โดนใช่ไหม นะครับผมอันนี้ก็ถ่ายแค่สั้นๆนะครับ ไม่ถ่ายยาวนะครับ รอให้เป็นเลขสี่เอ้ยรอให้เป็นเลขห้านะครับผมก็จะเลิกถ่ายพอดีเลยนะครับ อืม อืม อืมห้าศูนย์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 นะครับ อืม หาตรงนั้นหาเหล็กกันแล้ว อืม อืม โอเคยังไม่ถึงใกล้จะถึงแล้วนะครับ อืม โจ้จึงโจ้จึงโจ้จึง อืมก็จะจบ นั่นอาจเป็นโชคชะตา ไม่ใช่แล้วนะครับเลย เลขผม สิบอันเองนะครับ เอาเก็บไป อืม โอ้ยกระตุก อืม อ๋อโทษที มันเลยนะครับ อืม เลยเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ